สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหมีกันนะคะ สัปดาห์นี้เรียนหน่วย โลกสวยด้วยมือเรา เรื่องประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม 1. อากาศ อากาศมีประโยชน์ในการหายใจของมนุษย์ สัตว์ และพืช 2. น้ำ น้ำใช้ดื่ม และใช้ชำระสิ่งสกปรกต่างๆ ค่ะ 3. ป่าไม้ ป่าไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ และให้อากาศที่บริสุทธิ์ 4. ดิน ดินใช้ในการปลูกสร้างที่อยู่อาศัยของมนุษย์ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ และยังใช้ดินในการเพาะปลูก และใช้เลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะ 5. สัตว์ สัตว์เป็นอาหารของมนุษย์ และยังช่วยในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ เด็กๆ คะ สิ่งแวดล้อมนอกจากมีประโยชน์แล้ว ก็ยังมีโทษเช่นกันนะคะ ต่อไปเราไปดูโทษของสิ่งแวดล้อมกันค่ะ เด็กๆ คะ พร้อมกันแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ โทษของสิ่งแวดล้อม 1. น้ำท่วม น้ำท่วมเกิดจากฝนตกหนักและเกิดการระบายไม่ทัน ทำให้เกิดน้ำท่วมได้ค่ะ
2. ไฟป่า
เกิดจากสภาพอากาศที่ร้อน และเกิดจากการเสียดสีของต้นไม้ทำให้เกิดประกายไฟ และเกิดไฟลุกไหม้ป่าได้ค่ะ และส่งผลทำให้เกิดมลพิษทางอากาศด้วยเช่นกัน 3. สึนามิ สึนามิเกิดจากแผ่นดินไหว และเกิดจากภูเขาไฟระเบิดในทะเล ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ที่เรียกว่าสึนามินั่นเองค่ะ 4. พายุ พายุเกิดจากสภาพอากาศที่บริเวณใกล้เคียงกัน โดยมีอุณหภูมิที่ต่างกันค่ะ ทำให้อุณหภูมิที่สูงกว่าลอยขึ้นข้างบน อุณหภูมิต่ำกว่าเข้าไปแทนที่อย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดลมพายุหมุน เด็กๆ คะ วิธีการทำให้ภัยธรรมชาติเกิดน้อยที่สุด โดยเด็กๆ ต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม เช่น การไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง การไม่ตัดต้นไม้ การช่วยกันปลูกป่า เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และก็จบลงแล้วสำหรับประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆ เด็กๆ ก็ได้ความรู้ไปเยอะแยะมากมาย และวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย